สวัสดีครับ พบกับช่อง NVz Channel ครับ รีวิวแกะกล่องวันนี้ไม่ใช่กล่อง <laughs> เป็นซองนะครับ ก็สินค้าที่ซื้อมาจากออนไลน์เช่นเคยนะครับ จะเป็นอะไรนั้นมาดูกันครับ รวดเร็วทันใจปึ้มหนึ่งอัน ปึ้มสองอัน นี่ซื้อมาปุ๊บก็จะมีแค่นี้นะครับ ผมซื้อมาสองชิ้นก็คือ ผ้าพันกริป ของไม้แบดนั่นเองนะครับ นี่ ก็จะเป็น cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้ขอโทษครับหลุดเฟรมนี่นะครับ ก็จะเป็น cotton นี่ครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เขียนไว้อย่างนี้นะครับ นี่ผมซื้อมาสองชิ้นเพราะว่าโปรโมชั่นของเขาก็คือสองชิ้นราคามันจะถูกลงนะครับ ปกตินี่ราคาร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ผมซื้อสองอันปุ๊บตกร้อยนิดๆนะครับร้อยร้อยร้อยห้าร้อยบาทร้อยสิบ ร้อยสิบบาทประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เสมอนะครับ กดเพิ่มเติมเข้าไปก็จะเห็นลิงก์แล้วนะครับ นี่ ลักษณะมันจะเป็นยังไงก่อน เป็นยี่ห้อ Yonex นะครับ รหัสรุ่นของกริปตัวนี้ก็คือ เอ ซี สี่ศูนย์สอง อี เอ็กซ์ นะครับ เรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ว่ามันจะ เป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาร้าน ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ เขาไม่ค่อยขายกันนะรุ่นนี้ แล้วก็ถ้าไม่เป็นม้วนนะครับ ม้วนละประมาณพันกว่าบาท เก้าร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะได้เยอะมากนะครับ แต่เรามือสมัครเล่นครับ เอามาลองใช้ดูก่อนว่า feeling มันจะโอเคไหมนะครับ ก็เลยซื้อมาแบบนี้ก่อน โอ้ ผ้านุ่มมากนะครับ cotton สำหรับคนที่เหงื่อเยอะๆนะ ตีไปปุ๊บมือไม้จะหลุด แล็กเก็ตนะครับ มันก็ต้องแบบ ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะช่วยได้ไหมนะครับ เราตีออกกำลังกายเนาะ มันก็ ฝึกซ้อมอะไรเงี้ยครับ มันน่าจะใช้แบบนี้ได้นะครับ นี่ครับ หัวก็จะเป็นแบบ นี่ตัดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านใต้ก็จะเป็นตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ของ Yonex มาให้อีกแล้วนะครับ เอาไว้สำหรับพัน ตรง จุด แล้วก็วิธีการก็จะมีแบบนี้เช่นเดิมนะครับ แล้วแต่เราจะพันตามนี้หรือว่าจะพันแบบที่ผมมีคลิปวิดีโออันก่อนแรกๆนู่น ก็จะได้ไม่ต้องใช้อันนี้นะ อืม เดี๋ยวเอาไว้ตอนพันคลิปมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ อ่ะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ว่าได้ผ้าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านขอบนี่ตัดเย็บยังไงเอ่ย มันเป็นการพับแบบฟุบอย่างเงี้ย โดยที่ไม่มีตะเข็บอะตรงมุมเนี้ยก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี นะครับ ดังนั้นน่าจะโอเคแหละ เนี่ย ตรงนี้อ่ะ แกะกาวให้ดูก่อน กาวมันยังจะเป็นยังไงตึ๊ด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  อ่า อย่างนี้เลยครับ กาวเหนียวเหนียวเลย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองพันดูค่อยว่ากันนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ รีวิว unbox ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สนใจยังไงก็ลองสั่งซื้อดูนะครับคลิปนี้ผมเลือกมาแล้วแหละว่าร้านนี้น่าจะได้ของแบบว่าตรงปกนะครับเพราะว่าซื้อจากต่างประเทศเนาะมันหายากอันเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนขายนะครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปลักษณะอย่างนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ซื้อมาแล้วก็ซื้อมาแล้วตรงปกคุณภาพดีจะมาเอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ร้านไหนไม่ work ก็จะไม่รีวิว <laughs> แต่จริงๆผมซื้อมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับร้านไหนผมกลั่นกรองมาแล้วประมาณนึงนะผมก็เสียดายตังค์เหมือนกันนะดังนั้นผมจะเลือกร้านที่ ชัวร์แหละว่าของถูกและต้องได้คุณภาพดีด้วยนะครับก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับร้านนะครับ ก็ผลประโยชน์กับผมล้วนๆครับผมซื้อมาผมต้องได้ของที่คุ้มค่ากับราคาที่ผมเสียไปนะครับเช่นเดียวกันกับทุกท่านที่ติดตามรับชมผมอยู่นะครับมันจะได้เป็น มาตรฐานเดียวกันนะครับ <laughs> ทั้งคนรีวิวและคนที่มาดูแล้วซื้อตามนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ